ไหนเขาท้าผมอยู่อะพี่ตั้มกับน้องพิงพิงอะ <coughs> ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ ก็ไม่เห็นเชิญผมเลย โอ้ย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 ผมส่งคำเชิญอะไรวะ เอาแล้วไหนพี่ตั้มอะ เมื่อกี้ยังท้าผมอยู่เลย เอาทุกคนไปตามพี่ตั้มให้ผมหน่อยดิ ไปตามพี่ตั้มให้ผมหน่อย ว่าผมมีน้ำอยู่ผมกินไปแล้วเมื่อกี้ เรากินอีกก็ได้มา พรุ่งนี้เจอกันพรุ่งนี้ใครไปบ้างทุกคนไปถึง1,000 คนไหมอะพรุ่งนี้ ไปถึง1,000 คนหรือเปล่า พี่ตั้มลงเนี่ยเอ้า อะไรอ่ะ อุตส่าห์ว่าจะไลฟ์กับพี่ตั้ม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคุยกันนี่แหละคุยกันอยู่แค่นี้แหละ หืม น้ำท่วมบ้านเหรอ น้ำท่วมบ้านเหรอครับอยู่จังหวัดไหนอะ กระด้ำนอนแล้วครับ ให้กระด้ำนอนเถอะดึกแล้ว เดี๋ยวมาแล้วหงุดหงิดอีก ร้องเพลงไหมพรุ่งนี้ร้องครับ พรุ่งนี้ร้องเพลงครับร้องช่วยด้วยนะผม เสียงก็ยังไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้น ขอดูได้ไหม ไม่กระด้ำนอนแล้วอย่าไปกวนเขาเดี๋ยวเขาจะนอนไม่หลับ ออกมาเล่นตั้งแต่ตอนกลางวันละ ผมไปทำงานกลับมาผมก็ปล่อยออกมาบินเล่นละ กระด้ำคือนกครับ นกพันธุ์ cockatiel กระด้ำคือนกครับ <coughs> คือกันดั้มเขาหลงมาครับเขาเป็นนกแบบ เป็นนกที่แบบหลงมาแล้วก็ เราก็สงสารแหละ ก็เลยแบบรับมาเลี้ยง <coughs> พาไปหาหมอพาไปอะไรอย่างเงี้ยไปตรวจสุขภาพอะไรหมดเลยตอนที่มาแรกๆอะ แล้วก็ ซื้อข้าวซื้ออะไรให้ เป็นอาหารของเขาแล้วก็ซื้อบ้านให้ใหม่ เป็นกรงอ่ะเป็นกรงเขา ถุงเงินถุงทองน่าจะกระโดดอยู่แถวหน้าบ้านนะครับ พรุ่งนี้มีที่ยืนไหมโอ้ยขอให้ไปกันเถอะ กลัวไม่ไปแค่นั้นเอง ยังไม่หายครับยังไม่หายไอยังไงอยู่ ชมอยู่ทางบ้านเอา ไม่ว่างใช่ไหมเอาไม่ว่างแล้วอยู่บ้านได้ไงอ่ะ เออซาวเสียงคนไปดิถ้าไปกดจุดกดจุดกดจุดจุดอะ ยังไม่ถึง100 คนเลยเนี่ยที่เดินที่ดูอยู่เนี่ย ไม่เอานะร้องเพลงคนเดียวเงียบๆไม่เอานะ อะไรอ่ะมี เหมียวเหมียวนวดด้วย เมื่อกี้เห็นไปส่งของขวัญอะไรให้พี่ตั้มกับน้องพิงพิงอยู่เลย อ้อนอะไรอ่ะเคยเห็นผมอ้อนเหรอ อ๋อขอบคุณครับ เอาเรายังไม่หมดฮาโลวีนเหรอ <coughs> เดี๋ยวนะช่วงนี้มันเป็นช่วงไอ้กินเจด้วยเนี่ยใช่ไหมเห็นเพื่อนเพื่อนที่กองเขากินกัน เพื่อนเพื่อนพี่ๆอ่ะ มันไม่มีของขวัญที่เป็นกินเจใช่ไหม อ่านไม่ทันอ่ะเจ็บคอใช้อมตาตะขาบ อมไม่ได้มันขมอันนั้นอ่ะเคยลองแล้ว ตาตะขาบ5 ตัวใช่ป่ะ <coughs> มันไม่ได้เจ็บคอครับคือมันเป็นอย่างนี้จะเล่าให้ฟัง คือมันเป็นแบบ มันแค่แบบคอมันแห้งๆอ่ะแล้วเราจะกินน้ำตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้ถูกป่ะมันก็เลยแบบต้องไอนิดๆหน่อยๆอ่ะ ไอ้พวกลูกอมพวกอะไรก็กินผมกินหมดแล้วผมทำมาหมดแล้ว กินรังนกกินอะไรผมกินมาหมดแล้ว มันก็คงต้องปล่อยมันเป็นไปจนมันหายของมันเองครับ พ่นคอพ่นคอพ่นคอก็พ่นผมทำหมด <laughs> ผมทำหมดแล้วไอ้ที่ทุกคนเห็นผมเอาที่ครอบจมูกครอบอะที่เป็นน้ำเกลือที่พ่นสเปรย์คอผมก็ทำไอ้ฉีดสเปรย์ตรงคอไหนวะ ไปไหนแล้วไม่รู้อะผมก็พ่น ใช่มันต้องใช้เวลา จมูกผมก็ล้างเอา <laughs> ผมทำหมดแล้วจริงเอาจริงจมูกผมล้างทุกวันเลยเพราะว่าผมไปถ่ายละครแล้วมันมีฝุ่นมีอะไรผมต้องล้าง กำกิ๊กเพียงผมก็กิน <laughs> มีอะไรอีกอ่ะมีอะไรอีกอ่ะ มันมีอะไรอีก <coughs> งดน้ำเย็นอ๋อปกติผมไม่กินน้ำเย็นครับ ปกติกินน้ำอุณหภูมิห้องปกติ วันนี้เหรอวันนี้ ไม่เหนื่อยครับแต่ว่าเมื่อวานนี้เหนื่อยอยู่ <coughs> เมื่อวานอย่างเท่โว้ ก็นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง เอ้า ก็นะ ก็ ผมเป็นนายแบบอะครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณนกกระดาษ คนมันเท่ครับคนมันเท่คนมันเท่ จริงอยากสะบัดภาพแบบฟะอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไปโดนเพื่อนข้างหลัง โอ้ปังมากขอบคุณครับ นายแบบหล่อมากหมายถึงคนอื่นใช่ไหมพี่โดนแบนอ้าวพี่ตั้มทำอะไรอีกอะ พี่ตั้มทำอะไรอะพี่ตั้มไปทำอะไรอีกไปพูดอะไรอีกอะ ทำไมโดนแบนอะ ผมอุตส่าห์ขึ้นมาเดี๋ยวว่าแบบจะไลฟ์กับพี่ตั้มหน่อย ทำไมพี่ตั้มไปทำอะไรมาเมื่อกี้ทำไมเขาแบนนะ ขอบคุณครับขอบคุณนกกระดาษขอบคุณ ริชแบน กุหลาบด้วย พี่ตั้มทำไมโดนแบนอ่ะ เขินพี่ตู่แหละโอ้เขินนี่โอ้โหใครไม่เขิน เมื่อวานเดินแบบเท่มากขอบคุณมากครับ ก็ อยู่แล้วฮะ น้ำท่วมไปไม่ได้หมายถึงเมื่อวานหรือว่าพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่บ้านไปก่อน เจอกันอีกที11เลยนะน้องชายฮะ คือพี่โดนแบนแบบกี่วันเนี่ย พี่โดนแบน ถึง11เลยเหรอ ทำไมอ่ะทำไมมันแรงขนาดนั้นนะพี่ทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้พี่ไปพูดเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อเหรอแบนไปวันหนึ่งเลยฮะ
งง ไม่เขาบอกว่าเขาแบนผมถึงวันที่10แต่ผมอะพอผมลงไลฟ์ผมก็เลยยื่นเรื่องไปว่าผมอะไม่ได้ทำ
อ๋อ
ผมไม่ได้อนาจารนะผมไม่ได้แบบไปมีบีบนมตัวเองเพื่อให้คนอื่นดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอบคุณครับ
พี่จาง แล้วเมื่อวานก็เลยปล่อยให้แจม น้องแจมรอ
คือผมก็เข้าไปในไลฟ์เขาเลยแล้วผมก็บอกว่าเออแจมพี่โดนแบนว่ะพี่แบบมาไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบพี่โดนแบน น้องเขาก็เข้าใจแหละน้องเขาก็อยู่กับแฟนคลับไป
อ๋อเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
เฮ้ย
รอเล่น
เขาน่ารักกับผมนะเขาน่ารักเขาน่ารัก
ปีหน้าเดินอีกก็แล้วแต่ทางแบรนด์ครับถ้าทางแบรนด์แบบให้ผมเดินผมเดินได้ผมเดินได้หมดโอ้โหผม เกิดมาจากการเป็นนายแบบอยู่แล้วผมชิวๆแต่อยู่ที่แบรนด์เขาจะให้เดินไหมถ้าแบรนด์เขาให้เดินผมก็เดิน จริงๆอยากเดินให้พี่ๆทุกแบรนด์แล้วอะเพราะเวลาเรายืมชุดยืมอะไรมาใส่อย่างเงี้ยก็ เราต้องแบบขอจากพี่ๆเขาทางแบรนด์ ทุกๆแบรนด์เลย <coughs> ไอเนี่ย เสื้อได้แล้วเสื้อใครไป F เสื้อมาให้ผมอะ ใครไป F เสื้อมาให้ผมอะไอเสื้อของ 27 Friday อะ ใครไป F มาให้ผมตัวนั้นอะขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ อ๋อแอดมินเราขอบคุณครับขอบคุณมากๆฮะ เดี๋ยวต้องใส่เวลาแบบไปกองที่เป็นห้องแอร์อะไรเงี้ย หรือไม่ก็ไปต่างจังหวัดหน้าหนาวอ๋อเห็นมีกระเป๋าด้วยนะเห็นมีแบบใครไม่รู้ซื้อกระเป๋าไอ้นี่ให้อะกระเป๋า กระเป๋าสะพายกระเป๋าถืออะ กระเป๋าหูหิ้วอะ ของพิสิทธิ์นั่นแหละแบรนด์พิสิทธิ์แหละ นี่ว่าจะเปลี่ยนกระเป๋าแล้วว่าจะไปใช้ใบนั้นเนี่ย เสื้อหมูเด้งก็เห็นเสื้อเห็นแล้วเสื้อหมูเด้ง เหนื่อยไหมรอทุกวัน ชินแล้วครับ ว่างอ่านการไหมคะเวลาผมเปิดของทุกอันผมก็จะอ่านตอนนั้นเลยครับ มันจะได้แบบไม่ต้องมารวมๆกัน เดี๋ยวไม่มีเวลา ดอกไม้ที่บ้านตัวอย่างออกหมดอายุไขไปแล้วฮะ เขาอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะครับ ดอกเดซี่อ่ะอยู่ได้ไม่กี่เดือนผมถามทางฟาร์มเอ้ยไม่ใช่ทางฟาร์มทางสวนเขามาเขาก็บอกว่าอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะ แต่ว่าไลฟ์ก็แบบจะแบบเผลอๆขึ้นมาไลฟ์อะไรแบบนี้แหละถ้าทุกคนยังอยู่ดูนะไม่ใช่แบบว่า หายไปก่อนไปดูช่องอื่นก่อนอย่างเงี้ย เพราะว่าผมช่วงนี้ผมยุ่งมากๆผมไม่ค่อยว่างเลยที่ทุกคนเห็นแหละ ทำงานนี่ผมไม่ได้หายนะผมทำงานให้ทุกคนดูนะเนี่ยผมทำงานเพื่อให้ทุกคนได้เห็นผมนะเนี่ย วันสนั่นจอก็มี ด้วยเดี๋ยวรอดูว่าผมขึ้น เวทีวันสนั่นจอในฐานะอะไร เจมอยากให้ไปช่วยร้องเพลงไหม ช่วยร้องเพลง นี่ไงพรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ไปร้องเพลงไง พิธีกรเหรอโอ๊ย <laughs> ไม่ได้เป็นพิธีกร ขอให้มีไปช่วยร้องเพลงพรุ่งนี้โอ้โหอุตส่าห์ไปจัดอยู่เซ็นทรัลลาดพร้าวผมจำได้ว่าอีเวนต์แรกที่ไปเซ็นทรัลลาดพร้าวอ่ะ คนไปเยอะมากแบบมากจนผมตกใจอ่ะ ไม่รู้ว่าจะมีแบบนั้นอีกไหม <laughs> หลังๆทุกคนไม่ค่อยว่างแล้วไง ติดเวรที่โรงพยาบาลโอเคโอเคไม่เป็นไรครับทำงาน ใครทำงานไม่เป็นไรนะ หลังๆมาคนดูไม่ค่อยถึงพันแล้วถ้าไม่ได้ขายของอ่ะจริง แจมมาดึก นี่คือผมไม่ดึกแล้วนะ ทุกคน เคยเห็นผมมาไวกว่านี้หรอถ้าไม่ได้แบบเล่นกับเพื่อนนะ ปกติผมมานี่คือล่อไปตี 1ตี 2เลยนะ นี่ไวมากเลยนะ เอาจริงๆวันนั้นแบบไลฟ์กับทอยกับมิลลี่กับใครนะอีกคนหนึ่ง กับพี่เปรี้ยว ก็มาดูกันประมาณเนี้ยก็ไม่เห็นเข้ามาดูกันเลยไลฟ์ดึกไลฟ์เร็วไลฟ์อะไรก็เหมือนเดิมอ่ะ ให้บ่นหน่อยเถอะ ขอบ่นหน่อยเถอะ มาไวก็ไม่เห็นมา มาช้าก็ไม่เห็นมาก็ไม่รู้จะยังไงแล้ว ต้องนัดเวลามันนัดไม่ได้ผมทำงานไงผมทำงาน สมมติวันนี้แบบเลิกกองเลทอย่างเงี้ยผมนัดไว้ก็จะมานั่งรอกันอีกไงก็ไม่ได้ดิ ก็แบบเอาตามสะดวกดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเจอที่งานก็โอเคแล้ว เจอกันที่งานก็โอเคแล้วพรุ่งนี้ อยากรู้ทุกคนอยู่จังหวัดไหนกันบ้างอ่ะเดี๋ยวลองแบบพิมพ์มาให้ผมดูหน่อยมีที่ไหนบ้าง LA ลาดพร้าว จังหวัด อุดรอุบลเชียงใหม่ร้อยเอ็ดตาก เพชรบูรณ์ราชบุรี สมุทรสาครพิษณุโลก ปทุมน่าน อุดร ขอนแก่นกาญจนบุรีธนบุรีบึงกาฬ กรุงเทพบางกะปิกรุงโอ้ยกรุงเทพอันนั้นมันกรุงเทพบางกะปิภูเก็ตระนอง น้ำท่วมค่ะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำก็ลดแป๊บเดียวสุพรรณฉะเชิงเทราหนองคายสิงห์บุรีลพบุรีระยองสงขลา สระแก้วเอาจริงทั่วประเทศแล้วตอนเนี้ย แม่ฮ่องสอน สงขลา พังงาตรัง นครพนม แพร่ ลำปางอยุธยา เอาจริงทั่วประเทศแล้วแหละตอนเนี้ย คอนหวัน กระบี่พะเยาปราจีนบุรี นราธิวาส ยโสธร อ๋อเอาทั้งประเทศทั้งประเทศแหละโอเค เก็บแรงไว้เจอกันพรุ่งนี้ไหมพ่อหนุ่มโอ้ยผมแรงเยอะมาให้ได้เถอะ ร้องเพลงให้ถูกด้วยเถอะ ร้องเพลงยังไม่ได้เลยทำไง เอาฟังสิครับฟังต้องไปฟังครับเดี๋ยวนะ5 ล้านวิวนี่คือยังร้องไม่ได้ได้ไงเนี่ยโอ้ เครียดเลยนี่เครียดเครียดกว่าทำงานอย่างนั้นน่ะ อ้วนขึ้นไหมผมมาเหรอ ผมมานะ ผมดูอ้วนขึ้นไหมล่ะ บวมเกลือ <laughs> เลิกบวมแล้ว กินน้ำมะนาวค่ะ ผมกินจนคอจะฉีกแล้วตอนเนี้ย <laughs> น้ำมะนาวเนี่ยไปกองผมก็ขอ หอม น้ำหนักผมลดกระจุยกระจายอ่ะบอกเลย เอาอะไรมาอ้วนอีก ตอนเนี้ยมีแต่จะเพิ่มกล้ามขึ้นมา ป่วยกินข้าวได้วันละโอ้โหกินข้าวไปมื้อเดียวอย่างมั้งแบบต่อวันอ่ะผมกินอะไรไม่ได้เลย ทำไมลด ซ้อมไงผมซ้อมผมทำงานแล้วก็แบบป่วยไปช่วงนึงเข้าโรงพยาบาลนะครับที่เป็นไข้หวัดใหญ่ หายหมดน้ำหนักหาย เสียงก็หาย ตัวเล็กลงเยอะเลย ท่องบทให้ดูหน่อยอารมณ์ไหนเนี่ย พูดไปเรื่อยอีกแล้วเอ้ย ก็ spoil บ้างไม่เอาไม่เอาโอ้โห spoil ได้ไง รักกันจริงเขาต้องรอดูฮะรักกันจริงเขาต้องรอดูละครตอนที่ on air ครับเราต้องดูสดด้วยครับ ถ้ารักกันจริงนะฮะเขาจะไม่ให้มา spoil นะครับ มาดูกันแค่นี้แหละจริงดูกันแค่นี้ดูกันแค่ ดูสดไม่สดกันนั่นแหละ โอ้ขอบคุณครับ อะไรอีกอะเนี่ย happy party โอ้ยมีเป่าแต่ด้วย17รวม17ผมทำอะไรอ่ะ17ผมทำอะไรทุกคน โอ้ขอบคุณครับรวมด้วย17ผมทำอะไรอ่ะผมวันสนั่นจอใช่ไหม ไม่แน่ใจครับเดี๋ยว ทักถามเจแดดเลยครับ โอ้ โอ้ยหายไปแล้ว ทักได้เหรอทักได้ทักได้ทักไปดิลองทักไปดู หมี ไปแล้ว มาแค่นี้เองเหรอ ไม่เอาถามเองถามเองถามเจเอง <laughs> ไปถามเจเลย เอาเวลเลื่อนอีกแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่ทักแจมได้ไหมทักได้ครับ แต่อ่านแล้วไม่ตอบครับ ขอบคุณครับ มาเป็นชาวล็อกเลย ขอบคุณผีครับ พรุ่งนี้ขอหล่อๆอยู่แล้ว ขอบคุณครับไอตัวตุ๊กตุ่นนี้มาจากอะไรอะตัวตุ๊กตุ่นนี้มาจากไอ้นี่หรอ มาจากไอ อะไรนะ Inside Out อะไรใช่ไหม แจมจับหูหน่อย เพื่อ <laughs> อะไร เพื่ออะไร ทำเพื่ออะไร แจมจับตา <laughs> เพื่ออะไร ไปพรมามี่หน่อยทำไมไปทำอะไรล่ะครับ สร้างศาลาถึงไหนแล้วครับตอนนี้กำลัง ติดต่อไปแล้วครับติดต่อไปแล้วติดต่อซัพพลายเออร์ไปแล้วแล้วก็ น่าจะไปดูพื้นที่อะไรเสร็จหมดแล้วได้กำลังวางแผนกันอยู่ว่า จะทำยังไงวางตรงไหนต่อเพราะว่าผมมาส่งแบบไปให้เขาดูแล้วว่าอยากได้แบบไหน ในความสูงเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่คือส่งไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตครับเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆแต่ว่าพระเสร็จแล้ว สวย พระสวยมากทุกคนพระแบบโอ้สวยสวยสวยไม่เคยคิดว่าจะสวยขนาดนี้ รอดูรอดู เงินพอไหมสร้างศาลาพอครับพอที่จริงเหลือบริจาคให้ทางวัดด้วยนะครับเดี๋ยวผม ต้องขออนุญาตว่าเงินที่เหลือเดี๋ยวผมจะบริจาคให้ทางวัดเลยนะเราก็จะได้ทำบุญไปด้วยกันเลยแล้วแต่ว่าวัดเขาจะไปใช้ใน อะไรของวัดก็แล้วแต่ทางวัดเลย ใช่ก็ทีแรกอ่ะเขาอยากจะเอาพระเข้าในศาลาใหญ่แหละแต่ว่าด้วยความว่าศาลาใหญ่ครับประตูมันเล็กเล็กเล็กกว่าองค์พระแล้วเข้าไม่ได้ แล้วเขาจะทุบประตูเพื่อเอาพระเข้าไปผมก็เลยบอกโอ้โหไม่ต้องขนาดนั้นครับ ก็เลยตัดสินใจว่างั้นทำดีกว่า มันก็เลย จะเสร็จช้ากว่าปกติหน่อยเพราะว่าที่จริงอ่ะถ้าองค์พระเสร็จเราสามารถไปได้เลยไงถ้าคิวผมว่างอ่ะไปได้เลย แต่นี่ ก็ ต้องทำศาลาอีกศาลาเล็กๆนะครับเพื่อให้พระประดิษฐานอยู่ ทองที่ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ ปิดทองอ่ะปิดทองพระก็คือใช้ทองจริงครับทองจริง เป็นทองแบบที่เขาใช้ในโบราณนะครับเป็นพิธีแบบนั้นแหละ ก็แปะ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 แต่ว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกันไม่อยากบอกอ่ะไม่อยากบอกว่าเป็นยังไงแต่ว่าอาจารย์เขาเป็นด้วยความเขาเป็นศิลปินด้วยไงเขาจะแบบบอกว่าตรงไหนจะสวยไม่สวยอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเลย แล้วพอทำออกมาจริงๆก็สวยจริงๆ เฮ้ยคือสวยมากสวยมากทุกคนคือ ไม่รู้จะบรรยายยังไงเดี๋ยวรอดูเองแล้วกัน แต่พระเมื่อไหร่ยังไม่กำหนดเวลาวันครับเพราะยังสร้างศาลา ที่เอาไว้ตั้งพระอยู่ แล้วช่วงนี้ฝนตกด้วยไงมันก็ไม่ใช่แบบว่าปุบปับทำได้เลยทันทีไง ก็ต้องวัดพื้นที่ต้องสั่งของต้อง มัดจำอะไรต่างๆนานาเพราะว่า ซัพพลายเออร์ต่างๆเราก็ต้องคุยกับเขาแล้วก็แบบคุยราคาที่มันดีๆที่สุดด้วยครับแล้วก็เรื่องกำหนดวันเวลาอะไรด้วยว่าจะเสร็จตอนไหนอีก ผมกลัวว่าน่าจะโอ้ไม่น่าจะถึงวันเกิดปีหน้าหรอกทุกคนตอนนี้มันเดือนอะไรล่ะตุลา โอ้ยผมว่าไม่น่านานขนาดนั้น ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ก็ พอดีกับองค์พระแล้วก็สามารถเข้าไปแบบกราบไหว้ได้ถ้าใครแวะไปแถวนั้นเนี่ย แล้วก็เงินที่เหลือก็คงบริจาคให้ทางวัดไป บริจาคให้ทางวัดไป แต่นี่คิดอยู่ว่าจะไปดูระฆังของวัดนะครับว่า เขา เก่าไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงหรือว่าเขาต้องใช้ระฆังหรือเปล่าผมไม่แน่ใจวัดป่า ถ้ามีแบบราคาไม่แพงอะไรเงี้ยอาจจะแบบซื้อถวายอาจจะซื้อแล้วก็ถวายให้ทางวัดแล้วก็บริจาคเงินที่เหลือให้กับทางวัดไปเลย นะครับทุกบาททุกบาทผมบริจาคหมดเลย เราปิดไปทีละโปรเจกต์โปรเจกต์ ก็ตอนของน้องๆเขาทั้งโรงเรียน2โรงเรียนเนาะตอนนั้นเนาะโรงเรียนนาคำน้อยกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอ่ะผมก็บริจาคทุกบาทเลย ไม่มีเก็บไว้อะไรทั้งนั้นแล้วก็ไม่มีบริจาคเพิ่มอะไรอีกทั้งนั้นนะครับอันนี้เตือนไว้ <coughs> ใช่ระฆังใหญ่ๆครับถ้าทางวัดเขาได้ใช้จริงๆก็คงแบบ ซื้อแล้วก็ถวายให้ ทุกคนก็จะได้ปังๆกันด้วยไงถ้าสมมติแบบบริจาคระฆัง เราก็จะปังไปด้วยกัน <laughs> ทำบุญอย่าไปหวัง ก็ตามสะดวกว่าทางวัดเขาจะใช้อะไรซื้อพัดลมซื้อไฟซื้ออะไรก็ แล้วแต่ทางหลวงพี่เลยว่าจะทำอะไรต่อ ทำบุญอ่ะ วันทุกวันพระทุกวันเกิดอะไรอย่างนี้ก็ได้ก็ตามสะดวกอ่ะอันนี้แบบ หมายถึงแบบตัวผมเองนะทุกวันพระหรือว่าวันที่ผมอยากทำจริงๆผมก็ทำอะไรเงี้ยอยากทำบุญเพราะว่าผมไม่ได้ว่างไปวัดไง จะปิดรับเมื่อไหร่ โอ้โห ถ้าปิดรับจริงๆก็คงวันที่เราไป ที่วัดอะครับ ที่ไปมอบ ไปถวายพระนั่นแหละ วันนั้นก็คงปิดโปรเจกต์นี้ไปเลยว่าไม่มีแล้วเนี่ย หลังจากที่เราถวายไปแล้ว ก็ทำบุญกันจนถึงวินาทีที่เราถวายด้วยแหละ เป็นวัดไม่ใหญ่ครับวัดเล็กๆวัดเล็กๆแต่ก่อนไม่มีอะไรเลย แต่ก่อนมีแต่ทางขึ้นแล้วก็มีศาลาอันเดียว แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ข้างล่างอันนึง มีกุฏิพระอยู่ สองสามกุฏิอะแต่ว่าพระก็แบบอยู่กันไม่กี่รูปอะ ตอนสมัยผมอยู่นะ ตอนนี้ก็คงแบบเปลี่ยนไปเยอะแล้วแหละ ก็คงมี นั่นมีนี่เพิ่มขึ้นมาตามกาลเวลามันตั้งโอ้โห20กว่าปี เอ้ย ประมาณเกือบเกือบ20 ปีแล้ว ผมไปชาร์จแบตก่อนนะ แบตผมจะหมดละ แบตผมเหลือ4%เอง แจมจะบวชไหมยังใจเย็นใจเย็น โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วนะ ผมชาร์จแบตก่อนนะ แบตผมจะหมดแล้ว4%เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้อง ตื่นมาแต่งหน้าไปงานตอนเย็นอีก เจอกันนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ตอนเย็นตามกำหนดเวลาที่ผมลงไป นะครับ ที่งานอีเวนต์ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ไว้เจอกันพรุ่งนี้ มากันเยอะๆบ๊ายบาย โอ้เดี๋ยวลืมปิ๊งให้เลย ชนหมัดโป้ง โอเคบ๊ายบายทุกคนเจอกันครับ อุตส่าห์ว่าจะ PK พี่ตั้มสักหน่อย <laughs> พี่ตั้มโดนแบนซะงั้น โอเคบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับพักผ่อนนะครับพักผ่อนนะครับฝันดีนะครับ พูดอะไร ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ สนุกสนุกกันอย่าคิดอะไรมาก นะครับ บ๊ายบาย ใครที่น้ำท่วมมาขอให้น้ำลดไวๆนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวเครื่องดับอีก